มื้อนี้ไฟดับ และอากาศก็เย็นมาก สิลองเอิ้นหาแมว เขาสิออกมาบ่ สมิตี้ พันมาตู พันมาตู พันมาสี สมิตี้ หอย ผู้ใดสิมาก่อนกัน เลนี่ หอย จะบ่เห็นไผมาก่อน สำแดงสี เวลาอยู่กับไผไผมา จะบ่เห็นไผมาก่อน ตาเอิ้น ผู้ใดอยู่นี่มุมนี่ มีบ่ สำแดงสี สมิตี้ ปะหอย เลนี่ พันมาสี จะโบจะโบอยู่กับไผละ ตะโบอยู่กับไผ เสียงไผมา มาหาตาแล้ว ปะหอย ไผสิมาก่อนหมู่เอ้า บ่มีการตัด ต่อคลิป มีไฟดับ ไฟดับตลอดสายเลย ทั้งหมู่บ้านเลย ทั้งตำบลเลย สำแดงจี สมิตี้ เลนี่ ปะหอย ปะมาจู มันที่คาดการไว้คือพันมาสี ว่า พันมาสีสิมาก่อนหมู่ทุกเที่ย หึ ไปนี่ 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 ไปนี่ตาเบิ่งดู โอ้ไปพุ่นแล้วโอ้แล้วนี่โอ้ยหลาเก่งมาก แล้วนี่อันดับที่หนึ่ง แล้วนี่มาแล้ว แล้วนี่มาแล้ว จำแดงจี พันมาสี สมิตี้ ปลาหอย ตะบู โอ้ อีเล่นนี่ อีเล่นนี่มันได้รางวัลที่หนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่ามันบ่หนีไปไส มันวนเวียนอยู่ข้างนี่อยู่แล้ว เป็นโมฆะบ่น้อเล่นนี่ สิให้ที่หนึ่งบ่น้อ เพราะว่าบ่หนีไปไสอยู่แล้ว